ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการและสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวอรสาใจมิตรค่ะวันนี้จะออกมานำเสนอ ของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะส่วน ร่วมกับคุณครูสองท่านก็คือคุณครู กาญจนาเอียดสุยแล้วก็คุณครูธนิยาสิงห์ปลอดนะคะสำหรับของกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ของเรานะคะเราจะใช้ ในสาระที่สองก็คือวิทยาศาสตร์กายภาพ มาตรฐานของเราจะเป็นมาตรฐานว สองจุดสอง ก็คือเข้าใจธรรมชาติของแรงในชีวิตประจำประจำวัน ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุลักษณะของการเคลื่อนที่แบบต่างๆของวัตถุรวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ สำหรับ ตัวชี้วัดตัวชี้วัดมว สองจุดสอง ม ห้า ข้อที่หนึ่งก็คือวิเคราะห์และแปลความหมายข้อมูลความเร็ว กับเวลาของการเคลื่อนที่กับวัตถุเพื่ออธิบายความเร่งของวัตถุได้ปัญหาของเรานะคะสำหรับปัญหาของเราคือนักเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะคำนวณและอธิบายเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ ซึ่งเมื่อเรามีปัญหาเนี่ยเราก็ตั้งสมมติฐานว่าถ้านักเรียนมีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนักเรียนจะสามารถอธิบายและคำนวณเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ได้ สำหรับการแก้ปัญหาของเราเราก็จะใช้ชุดกิจกรรมการวิชุดกิจกรรมการคิดคำนวณเรื่อง การเคลื่อนที่เรื่องแรงและการเคลื่อนที่ค่ะ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ก็ขอขอบคุณค่ะ